วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มาค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> มื้อนี้มาเดินป่าในวันฝนตกค่ะพี่น้อง <laughs> ความตั้งใจวันหยุด ดันฝนมาตก ว่าจะมาเลาะหาเก็บเห็ด Chanterelles หรือที่เขาเรียกเห็ดดำขาเหลืองเนาะ เห็นหลายคนเพิ่นก็เริ่มไปเก็บกันแล้ว ก็ช่วงนี้วราพรก็บ่ค่อยหมั่นเข้าป่าปานใดพี่น้องค่ะ เพราะว่ารถบ่ค่อยดีก็เลยบ่ค่อยมีความมั่นใจ นั่นแหละ ไปค่ะพี่น้อง ไปค่ะ วราพรก็มาเลาะป่าเก่าแล้วพี่น้องค่ะ โอ้ย มีแต่เฟิร์นพี่น้อง ก่อเฟิร์นสูง อุ้ย มื้อนี้เงียบเงียบพี่น้อง แต่ว่าตอนขี่รถเข้ามาก็เห็นมีฝรั่งถือกระต่าอยู่ <laughs> คนหนึ่ง บ่รู้ว่าเขาได้หรือบ่ได้ คือไม่รู้เขามาหาเห็ดอะไร แต่เดี๋ยวเราจะไปหาเห็ดดำขาเหลือง หรือเห็ด Chanterelles กันเนาะ ฝนตกไหมพี่น้อง ที่แรกก็เบิ่งเมเทโออยู่ดอก เบิ่งพยากรณ์อากาศอยู่ <coughs> ว่า โอ้ ฝนตก 75 เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวช่วงบ่ายมันสิหยุดว่าซั่นว่า โอ้ย แต่งตัวแล้วไหนๆก็เลยออกมา เพราะว่าพอมื้ออากาศดีๆ เฮาก็ทำงานเนาะ มันก็เลยบ่ค่อยตรงกันแหมจ้ะทุกคน ไปค่ะ ไปย่างหาเอา บ่เป็นหยังดอก ย่างหาไปตามทางนี่ นำล็อกซุมนี้ เข้าไปใน ตรงนี้มันเข้าง่ายๆ เข้าล็อกนี่แหละ เพื่อจะมี บ่มีก็แล้วไป ไปเลย <laughs> โอ้ ก็คือแบบเฟิร์นมันสูงอะ เยอะไปค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ดำขาเหลืองก็จะเป็นแบบนี้นะ คือก็ปีนี้คงจะหายากพี่น้อง เพราะว่าฝนบ่พอค่ะ บ่มีฝน เห็นบ่ ที่มันเกิดขึ้นมามันก็ตาย เห็นไหมเนี่ย มันแห้งตายเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะทุกคน จุ่มหนึ่ง เดี๋ยวนะ แล้วก็ใบไม้มันก็เยอะ หายากมากปีนี้เห็ด โอ้ย เลือกเก็บเอาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอเค ส่วนจุ่มนี่กำลังขึ้นพี่น้อง เห็นเด้อ เพราะว่าฝนมันเพิ่งจะมาไง สองดอกนี้งามค่ะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อกี้นี่จุ่มมันหัน มันหัวก็ขึ้นค่ะทุกคน มันก็เลยยังเล็กอยู่ นี่ นี่ ตรงนี้ หาคนบ่เอาดอก เอา เก็บไว้ตรงนี้ นี่ค่ะ เลือกเอาพี่น้องค่ะ ปีที่สองแล้วที่บ่ค่อยมีเห็ดพี่น้อง โอ้ย ปกติแล้วเห็ดมันก็จะขึ้นเป็นกลุ่มเป็นคาง แต่นี่มันไม่มี เพราะว่ามันขาดน้ำค่ะ ขาดน้ำพี่น้องค่ะ น้ำบ่พอ ไม่แน่นะปีนี้ ถ้าฝนตกช้า เดือนมกราอาจจะยังจะมีอยู่ เก็บทีละดอกสองดอกค่ะ คนกอนี้ดำปี๋เลยค่ะ ขึ้นอยู่ฮากไม้ นี่ค่ะทุกคน ไม่มีหรอก เกิดยาวๆ อย่างนี้ จะหาเด็ก หายากมาก มันดอกเล็กค่ะทุกคน โอ้ย ทุกคนขา ตรงนี้ดอกใหญ่งามสอง ถอดเลยสอง เฮ้ย กว่าจะหาดอกแบบนี้เจอนะ นี่ค่ะ ตามมีตามเกิดแหละปีนี้ทุกคน โอเคค่ะ โอ้ ทุกคนค่ะ เดินไปเดินมา รู้สึกถอดใจแล้ว มาเจอจุ่มนี่ดอกใหญ่ ทุกคนเนี่ย เลยหายเหนื่อยเลยค่ะ นี่ อยู่หม่องนี้ก็มีหลายเติบอยู่ นะ นี่ค่ะ ค่ะ นะ บริเวณนี้ก็สิได้อยู่เป็นกำใหญ่ๆ อยู่พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ นี่ นึกว่าจะไม่ได้เก็บแล้วเนาะวันนี้ เมื่อกี้เห็นอยู่ดอก นี่ไง เพียบพี่น้องค่ะ ดอกบักใหญ่ คน เจอแบบนี้ชื่นใจเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นปะ ฝนยังตกเลยพี่น้อง <laughs> งามบ่จ้ะ ค่ะ เดี๋ยววางไว้ก่อน นี่ มันขึ้นมา มันนี่อากาศมันร้อน มันก็เริ่มไหม้พี่น้องค่ะ โอ้ นี่ดอกนี่ นี่ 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 เดี๋ยว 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 นี่ค่ะ โอ้ ตรงนี้ซ่อน ให้ได้จังซี่ ตรงนี้เหลือให้แล้วมั่งล่ะ นี่ นี่ แล้วพ้นถือกล้องเวียง ต้องขออภัยด้วยพี่น้อง โอเค เดี๋ยวไปรวมกับซุ้มนั่นค่ะ เก็บเล็กผสมน้อยค่ะทุกคน วันนี้ เนี่ย ตอนนี้มันไหม้เห็นไหม ขาบักใหญ่อะ ดูสิ มันจะขึ้นมาแล้วมันไหม้เห็นไหมทุกคน นี่ค่ะ โอ้ เว้าค่อยต้องขออภัยด้วยพี่น้อง เพราะว่าถ้าใส่ไมโครโฟนแล้วมันเปลืองแบต นี่จุ่มหนึ่ง อันนี้ขาเตี้ย ขาสั้นค่ะทุกคน โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะพี่น้อง ทีนี้ก็เราค่อยสิเด็ดขามันก็เนาะ ได้ ก็ตามที่เห็นนั่นแหละ ลืมเอากรรไกรมา ก็หายากนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะ อย่างที่บอกนั่นแหละ เพราะว่าปีนี้ฝนบ่พอ วราพรก็ขอบคุณทุกคนเด้อ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้ค่ะพี่น้อง เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ อุ้ย สะออนดอกนี้ ก็คิดว่าจะหาไม่เจอแล้วนะวันนี้ ฝนมันตกอะ ทำเวลาจักหน่อย เพราะว่าแต่ช่วงบ่ายมันก็คงไม่ตกแล้วล่ะ จริงก็อยากเอาไปตัดขาบ้าน แต่ก็อยากเอาเชื้อมันทิ้งไว้นี่มั่ง เพราะว่าอยากให้เอาไว้เผื่อมันจะได้ขึ้นปีต่อไป จริงๆ ถ้าจะให้ดีคือเอากรรไกรตัดเลย มันจะได้ โอเคค่ะ ไป พอได้แล้ว ไปค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่นี่ก็ย่างต่อเนาะ ไปค่ะ